อยู่ข้างหลัง มินนี่ คือจะแบบมีความเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
ฉันก็ว่าเธออะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ตอนนี้นะทุกคนความรู้สึกเฟิร์นคือเราเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเฟิร์นนะคะจาก Fernnzy Style ค่ะและตอนนี้เฟิร์นกับพี่โกะเราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์ เฟิร์นอะทุกคนมาทำตามความฝันของเฟิร์นซึ่งเฟิร์นฝันว่าครั้งนึงในชีวิตนะอยากจะได้มีโอกาสมากินข้าวกับเหล่าตัวการ์ตูนในดิสนีย์และวันนี้ความฝันของเฟิร์นก็สำเร็จแล้วทุกคนและตอนนี้ค่ะเฟิร์นกับพี่กบเราอยู่กันที่ไหนคะ
Goofy Kitchen
Goofy Kitchen เดี๋ยวตามเราสองคนมาดูกันเลยดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะพี่กบ
นะคะ
เฮ้ยเธอเดวกำลังจะมาหาเรา อยู่ข้างหลัง
Any recommendation? Anything wonderful? Okay.
Awesome. Thank you. คือเมื่อกี้ทุกคนพอมาถึงใช่ไหมพอเราเช็คอินเสร็จอะเราจะต้องทำการถ่ายรูปกับกูฟี่ใน Goofy Kitchen ซึ่งเฟิร์นจะบอกว่าทุกอย่างมันเกิดเร็วมาก เรามีสิทธิ์ถ่ายรูปได้แค่ครั้งเดียวตรง Goofy Kitchen นะทุกคน เพราะฉะนั้นใครจะมาเตรียมกล้องให้พร้อมคือเขาก็มีเจ้าหน้าที่อะมาถ่ายให้เรา แต่ถ้าใครอยากจะแบบถ่ายวิดีโอเก็บภาพความประทับใจอะคือทุกอย่างมันเกิดเร็วมาก คือภายในแบบ 20 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบรรยากาศอะทุกคนอะพอเรามานั่งโต๊ะแล้วก็จะแบบมีตัวการ์ตูนของดิสนีย์น่ะแบบ
มาเดินไปเดินทักทายไปทั่ว
มา ตอนนี้นะทุกคนความรู้สึกเฟิร์นคือเราเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะมันรู้สึกแบบสดชื่นอ่ะมันรู้สึกแบบร่าเริงมันมีความสุขอ่ะเออใช่
เออแบบลันล้าเออมันแบบว่าตื่นเต้นไปหมดเออ
เออจริงอ่ะมาดูเมนูกันดีกว่าไหม อันนี้ก็คือเมนูของ Goofy Kitchen อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูพวกเครื่องดื่มนะทุกคนมีเบียร์มีไวน์ปีที่เรามาทุกคนมันครบรอบ100 ปีดิสนีย์พอดีว่ามีอันนี้เฟิร์นไม่มั่นใจเป็น Old Fashion Cream Soda เดี๋ยวลองสั่งมากินดู เวลาที่เราจองมาทุกคนมันจะคือเป็นเวลาช่วงเช้าเนอะคือเขาจะมีเวลาช่วงเช้า มินนี่ <laughs> คือจะแบบมีความเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าเธออะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ช่วงเวลาที่เราจองมาทุกคนเป็นช่วงเวลาแบบ breakfast เนอะก็คือมันมี breakfast กับ dinner จองกันมาล่วงหน้านะทุกคนเฟิร์นอะจองล่วงหน้ามาเกือบเดือน กว่าจะได้แบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะสม หรือแบบช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ
อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูเครื่องดื่มเพราะว่าอาหารมันเป็นบุฟเฟ่ต์ก็เราก็ไปตักตรงนู้นได้เลย
อ่ะปะตอนนี้หิวแล้วอะไปตักบุฟเฟ่กันดีกว่าปะ
ไปค่ะ
มาปุ๊บก็คือมีเครื่องดื่มวางไว้บนโต๊ะเลยทุกคน อันนี้คือน่ารักมากเลยเป็น mimosa flight เราสั่งกันมาเนอะแล้วก็ของเฟิร์นเป็น iced mocha ธรรมดาเลย และอันนี้ไฮไลท์
โอ้แฟชั่น
เป็นดิสนีย์ drink 100 ปี อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ้ย อันนี้เป็นไอ้นี่ใจไหม
ไหม
เป็นรสแบบเปรี้ยวๆอ่ะ เหมือนเบอร์รี่อ่ะ นิ่มๆเปรี้ยวๆเดี๋ยวขอชิมนี้ดีกว่า มันดูน่ากินมากเลยนะ
สีม่วงอย่างนี้
เหมือนเป็นเชอร์รี่ไหม
Berry grape Hi welcome back
I like it so good.
You made it you made it
<laughs> I she make it. <laughs> ขอเข้าไปก่อนพี่โกะทุกคน Oh, so sweet.
Okay.
<laughs> คือต้องใช้แบบพลังงานสูง
พอเขามาเราจะนั่งหน้าตึงๆมันก็ไม่ใช่ได้ปะ
ก็ไม่ได้นะ เราก็ต้องแบบ ก็คือตอนนี้เหนื่อยแล้ว กลับมารีวิวกันหน่อย มันเป็นแบบเป็นน้ำเชอร์รี่อ่ะ แล้วก็มีวิปครีมข้างบน แล้วก็มีสายไหม อ่ะสดชื่นผูโตมาแล้วผูโตมาแล้ว
ขวัญใจฉัน
พร้อมไหมคะ
ดูจากหมวกก็รู้ว่าพลูโตนี่คือเป็น character ที่ชอบที่สุด
เออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ เลียพี่เลียนะ Thank you. Hi. โอ้ยกว่าจะได้กินผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน
เขา entertain เราเราก็ต้องแบบentertain เขาหน่อย
ใช่ถูก เริ่มจากมิโมซากันดีกว่าพี่โกะขาอันนี้เป็นรสชาติอะไรคะพี่โกะแก้วแรก
น้ำส้ม
น้ำส้มแก้วที่สอง
pomegranate
ทับทิม
ทับทิมพีชแล้วก็ราสเบอร์รี่มิโมซาก็คือก็ sparkling wine กับน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ สดชื่ ไหมคะ
น้ำส้มก็น้ำส้ม
กินแบบมาเร็วค่ะพี่โกค่ะกินแบบมาเร็วค่ะ พี่โกชอบไหนมากสุดคะจิ้มค่ะ1 2 3
ราสเบอร์รี่โอเคนะ
ราสเบอร์รี่อร่อยสุดเหรอ เฟิร์นรู้สึกว่าการมาครั้งนี้คือมันได้เห็นบรรยากาศครอบครัวมันได้เห็นแบบบรรยากาศของความสุขที่แบบมันชุ่มชื่นหัวใจมากอะทุกคน
คืออาหาร
ไม่ได้ว้าวอะใช่แต่เราว้าวบรรยากาศ
มาเอาบรรยากาศ
ใช่ มาในส่วนของหวานเรามารีวิวกันบ้าง อันนี้ทุกคนเขาเรียกว่า PBJ ย่อมาจากอะไรคะพี่โกขา
Peanut Butter and Jelly ค่ะ
ใช่และนี้ก็เป็น
ในขณะที่อันเนี้ นูเทลล่า
ธรรมดาเลย
กับสตรอเบอรี่
อ่ะเรามากินหน้าแรก อันนี้ก็คือแบบเป็น peanut butter ทุกคน แล้วก็มีแยมราดอยู่ข้างบน ก็น่าจะแบบหวานๆ แล้วก็แบบเป็นเนยถั่วอะไรอย่างเงี้ย
ถั่วๆ
ไม่ผิดคาดหวาน ใครชอบ peanut butter นะ เนยถั่วนะ อันนี้อร่อย มาดีกันมาก มันก็คือนูเทลล่านั่นแหละ คนชอบอันนี้แต่พี่โกะรีวิวนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
เอออร่อยแต่ว่าพี่ไม่ชอบแป้ง
แป้งมีความแบบหนานุ่มเหมือนพิซซ่าทุกคนเป็นแบบพิซซ่าหน้าแบบของหวานอ่ะ
หน้าหวาน
เรามาตบท้ายที่ผลไม้ ผลไม้วันนี้เขาก็มีสับปะรดจ้า มีแคนตาลูป แล้วเขาก็มีเป็นพวกโยเกิร์ตนะทุกคน มีโยเกิร์ตแล้วก็มีผลไม้ให้แบบให้เราใส่ท็อปปิ้ง มีสตรอเบอรี่ด้วยจ้า สตรอเบอรี่ลูกโตๆฉ่ำๆ แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นไอติม แล้วก็มีที่เราอ่ะมาใส่ท็อปปิ้งอยู่ด้านหลัง เป็นไงบ้างคะ
ก็พร้อมเสิร์ฟ
ก็คือไอติมวานิลา
แล้วเขาเรียก
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่กบขา
อันนี้คือเพราะเรากินบุฟเฟ่ต์สำหรับ2คนถูกไหมแล้วก็เราก็มี
อ่าฮะ
drink อีก3อย่างคือถ้าไม่มี drink อ่ะ
มันก็จะถูกกว่านี้
ก็ 100บวก tax บวกทิปก็แค่120
อันนี้เรามีเครื่องดื่มมาด้วย
ใช่
ก็คือ165เหรียญ อันนี้คือต่อราคา2คนที่รวมทิปแล้ว
รวม แล้วก็รวมทิปแล้ว
คือเฟิร์นมากินข้าวที่ Goofy Kitchen วันนี้ทุกคนเหมือนเฟิร์นไม่ได้มากินข้าวเลย คือเฟิร์นกินไปน้อยมากแต่เหมือนเฟิร์นมากินบรรยากาศ เฟิร์นมากินความสุข เพราะว่าทีมงานด้านในรวมถึง character ทุกคนเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่มาก คือมอบแบบ energy ดีๆอ่ะทุกคนส่งพลังงานที่ดีให้เราเยอะมาก เฟิร์นก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะส่งต่อพลังงานบวกไปกับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูช่อง Fernnzy Style อยู่ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะต้องไปเดินเที่ยวในดิสนีย์แลนด์ก่อน ตอนนี้ปาไปเที่ยงวันแล้วทุกคน แล้วก็ดูกันว่าคลิปหน้าเฟิร์นจะพาทุกคนไปเที่ยวไหน ไปทำอะไร หรือจะพาไปกินของอร่อยที่ไหนในอเมริกา วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ